こんにちは Japan ญี่ปุ่นประเทศที่มากี่ทีก็ว้าวทุกรอบเลยอะจะเที่ยวเอยพักผ่อนเอยหรือของกินเอยก็ถูกใจหญิงมาก แล้วมาญี่ปุ่นนะ ต้องแวะไปช็อปเบาๆตามเก็บขนมอร่อยๆที่ Convenience Store ของเขาซะก่อน ใครอยากดูรีวิวคอมเมนต์ไว้นะ ไว้จะมารีวิวให้ฟังจ้า เติมพลังเสร็จก็นั่งรถไฟสายดิสนีย์รีสอร์ทไลน์ไปเที่ยวที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์กัน วิวข้างนอกรถไฟก็คือเห็นเป็นวิวโรงแรมของที่นี่เลยยังกับปราสาทเนี่ยตอนนี้เขาเปิดให้บริการครบทั้ง3แห่งแล้วนะ ส่วนหญิงอ่ะเคยมาแล้วจะบอกว่าข้างในเนี่ยสวยมาก ใครที่เป็นสาวกดิสนีย์นะ recommend เลย แล้ววันนี้ก็คือโชคดีสุดๆ คนไม่ค่อยเยอะ หญิงก็เลยได้เที่ยวเก็บครบทุกโซน แล้วหญิงก็ไม่ได้มาแค่ที่นี่ที่เดียวนะ หญิงไปล่องเรือโจรสลัดที่ทะเลสาบอาชิอีกจ้า ไฮไลท์ของเขาก็คือจะมองเห็นวิวของภูเขาไฟฟูจิที่ทับซ้อนกับภูเขาไฟฮาโกเน่ วันนี้ฟ้าแอบครึมนิดนึงแต่วิวก็ยังดีเหมือนเดิมเลยนะ feel เหมือนอยู่ในการ์ตูนวันพีชเลยทุกคน แล้วก็แวะไปกินไข่ดำเพื่อให้อายุยืนที่หุบเขาโอวาคุดานิเขามีกระเช้าลอยฟ้าให้นั่งและดื่มด่ำกับวิวมุมสูงด้วยนะ แต่วันนี้หมอกหนาเป็นพิเศษน่าเสียดายจริงๆเลยอ่ะ ทุกคนนี่แค่เบาๆนะ ไปเที่ยวกับ Quality Express ที่ไร เขาจัดหนักจัดเต็มให้หญิงทุกรอบเลย สนุกมาก ติดตามไว้นะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าจ้า